ออร่ากระจาย แอนทองประสมหลังร่วมงานนิวยอร์กแฟชั่นวีค เรียกได้ว่าสวยออร่าสมฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงจริงๆค่ะสำหรับนางเอกคนดังอย่างแอนทองประสม หลังเข้าร่วมงานนิวยอร์กแฟชั่นวีคเพื่อร่วมชมโชว์คอลเลกชัน Spring Summer 2024 ของ Ralph Lauren ที่จัดขึ้นณมหานครนิวยอร์ก โดยพี่แอนก็มาในลุค All Black แบบสาวเท่มั่นใจ ซึ่งก็มีโอกาสได้กระทบไหล่คนดังจากหลากหลายชาติ อาทิเช่น ไดแอน คีตัน ราเชล บอสนาฮาน จูลี่แอน มัวร์ เจมส์ มาสเดน อแมนดา ไซเฟรด คริสตันจอง อามิยะ นาคาโจ มินดี้ คาลลิง และหลี่ปิงปิง ซึ่งแม้จะต้องประกบกับสาวๆสุดฮอตแต่ก็ไม่จมไม่หายเลยแหละค่ะ แม้ลุคนี้ของพี่แอนก็ต้องให้คะแนนเต็ม 10 จริงๆ เพราะสวยเป๊ะจนไม่มีอะไรให้หัก และนอกจากช่วงนี้จะมีงานอีเวนต์ระดับโลกแล้ว พี่แอนยังมีละครออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย นั่นก็คือเกมรักทรยศทางช่อง 3 แฟนๆที่ชื่นชอบก็สามารถติดตามกันได้